วัสดีค่ะคุณอลานพี่ยุพินคองศิลป์ก็สวัสดีจ้าคุณสำลีตอนอ่านพระท่านขอไปด้วยนะคะ ขอไปด้วยค่ะ คุณสุกี้เรืองพระจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อขอบคุณ ถ้าเฮาบ่ยองตัวเองก็บ่มีไผยองเนาะค่ะเนาะเฮาก็ให้กำลังใจตัวเองนี่แหละค่ะ ท่อนเดินมาท่อนก็เปิดรอพี่ๆทุกคนค่ะ เพราะว่า อันคุณการเสื่อมต่อท่อนเขาบ่ค่อยดีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดแล้ว อะไรนะคะ ทุกคนอยู่ในใจเสมอค่ะ หูบอเพิ่นกับวันเนาะค่ะ พี่อรันสิทธิโคนะคะ อันพี่สาวคนสวยจากเมืองไชยภูมิเนาะค่ะเนาะพี่สวัสดีค่ะ คุณยุพินอีกครั้งค่ะ คุณวิรวันนะคะ มุด <laughs> ใช่ไหมหมุดดำเหมือนผู้ผู้ปมนะคะ กำลังใจจากพี่สาวทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ทอนก็เห็นสามดวงตานะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะ กำลังแรงใจจากพี่ๆทุกคนเนาะค่ะเนาะท่อนเดินมาถึงทุกวันนี้นะคะกับบอกกำลังใจพี่ๆทุกคนค่ะไปแล้วไม่ทันค่ะ พี่สำลีก็สวัสดีค่ะแม่สมบัติจ้า บรรชัยบุญนามทักทายครับ ทักทายพี่สมบัตินะคะ ทักทายสบายดีนะคะ ทุกคนให้พี่ๆทุกคนไปพักเนาะค่ะเนาะให้พี่ๆทุกคนพักผ่อนนะคะ พี่นิดกินแซบกำลังรับชมสวัสดีค่ะพี่นิดสวัสดีนะคะ พี่โอ้ยทอนก็อ่านบ่เป็นเนาะค่ะถ้าอ่านอย่างอย่างเนี่ยก็ขอบคุณนะคะพี่ อืมเดี๋ยวทอนจิไปฟ้องใจที่หลังนะคะ ทุกคนค่ะฝนตกอีกแล้วจ้าสวัสดีค่ะ คุณยุพินอีกครั้งค่ะ คุณวิรวันนะคะ มุด <laughs> ใช่ไหมหมุดดำเหมือนผู้ผู้ปมกันยินดีต้อนรับค่ะ พี่สมภาก็สวัสดีจ้า สวัสดีคุณกัญญารัตน์นะคะ สวัสดีคุณกัญญารัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ อะไรนะคะ ทุกคนอยู่ในใจเสมอค่ะ หูบอเพิ่นกับวันเนาะค่ะ พี่อรันสิทธิโคนะคะ อันพี่สาวคนสวยจากเมืองไชยภูมิเนาะค่ะเนาะพี่สมมุงค่ะว่าอยู่เนาะค่ะเนาะ อรันสิทธิโคสวัสดีทักทายเส้นกันจ้า พี่สงวนสีน้อยนะคะ พี่อรันก็สวัสดีค่ะ คุณสมบัติสวัสดีพี่สมบัตินะคะ อะไรนะคะ ทุกคนอยู่ในใจเสมอค่ะ หูบอเพิ่นกับวันเนาะค่ะ พี่อรันสิทธิโคนะคะ อันพี่สาวคนสวยจากเมืองไชยภูมิเนาะค่ะเนาะพี่สายเลยนะคะถามอืมถามว่าบ่อันนี้เนาะค่ะเนาะหนึ่งเห็นกับข่าวหนึ่งนะคะน้ำหมากสิไหลเลยแหละค่ะยานพาประจงก็ อะไรนะคะ อันพี่ยาก็ส่งดวงใจให้น้องขอบคุณค่ะพี่ยินดีรับเอานะคะ คุณวิรวันใจเสนสวัสดีค่ะ คุณโทนสวัสดีค่ะ คุณวิรวันคุณวิรวันใจเสนกับหัวไปกับน้องนะคะก็มีความสุขไปนะคะ ทุกคนน้องก็เป็นแบบนี้นะคะ แบบ อารมณ์ดีตลอดค่ะ <laughs> อะไรนะคะ มัน คุบไม่ทันใช่แมนค่ะพี่น้องคุบบ่ทันเลยค่ะคอมเมนต์วิ่งไปไว้เดินต่อค่ะน้องก็ลุยเลยค่ะวันนั้นลุยมาเลยค่ะจนถึงวันนี้น้องก็ลุยนะคะจนถึงความสำเร็จเนาะค่ะกราบขอบคุณพี่ทั้งสองนะคะที่บอกไหลลงมาค่ะเห็นอยู่ค่ะตอนเช้านี่เห็นอยู่ แต่เอาของพ่อใหญ่เบิงเนาะค่ะก็ยังบ่ทันละค่ะไปเบิงเนาะค่ะ พี่อุทยานภาพใช่ไหมคะขอบคุณนะคะถ้าท่อนอ่านผิดก็อภัยด้วยเด้อค่ะ คุณกัญญารัตน์ก็แวะมาแป๊บนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ แวะมาแป๊บคุณอลันสวัสดีพี่อลันนะคะทักทายพี่อลันค่ะ ขอบคุณนะคะกำลังใจจากทุกคนเนาะค่ะเนาะอันคือโอ้ยบ้านพี่แพงสีทำไมฝนตกดีแท้เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะคุณกัญญารัตน์มาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณนะคะคุณที่นั่นเนาะค่ะเนาะ วันนี้เราก็เดินมาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เราก็ภูมิใจในตัวเราเองเนาะค่ะเนาะ ไหนเลยนะคะถาม ถามว่าบ่อันนี้เนาะค่ะเนาะหนึ่งเห็นกับข่าวหนึ่งนะคะน้ำหมากสิไหลเลยแหละค่ะให้พี่ๆทุกคนไปพักเนาะค่ะเนาะให้พี่ๆทุกคนพักผ่อนนะคะ พี่นิดกินแซบกำลังรับชมสวัสดีค่ะพี่นิดสวัสดีนะคะพี่รับปริญญาไปสองวันก่อนนะคะพี่ น้องคำว่ายืนยันตัวตนนะคะพี่ขอบคุณนะคะ วันนี้ท่อนก็เป็นครีเอเตอร์เต็มตัวแล้วสองดวงตาสองดวงใจดีใจแล้วค่ะท่อนเปิดบานมากเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่หลายๆเดือนมานะคะท่อนกับโบเคยเห็นใช่ไหมคะขอบคุณนะคะถ้าท่อนอ่านผิดก็อภัยด้วยเด้อค่ะ คุณกัญญารัตน์ก็แวะมาแป๊บนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ แวะมาแป๊บค่ะพี่ยุพินกองศิลป์ก็สวัสดีจ้าคุณสงวนสวัสดีพี่สงวนนะคะ ป้าชัยก็สมพักลูกน้ำสวัสดีครับสวัสดีพี่สมพักนะคะทักทายคุณกัญญารัตน์นะคะ ทอนอ่านบทท่านนะคะพี่สมพักบางทีเดี๋ยวทอนสิเอามาอ่านที่หลังนะคะเด้อสวัสดีค่ะทุกคนในห้องไก่เด้อจะเด้อเป็นยังไงเนาะทางนู้นดำนาเสร็จหรือยังเป็นกำลังใจให้อยู่นะห่วงใยเหมือนเดิมค่ะพี่สมบัติก็สวัสดีค่ะแม่ยุพินพี่สมพักก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่สมบัตินะคะอ้างไง ค่ะพี่ไม่ต้องฟังนะคะเข้ามาเลยค่ะ พี่แพงศรีหมื่นแพนสวัสดีค่ะพี่แพงศรีสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะ อันเป็นขี้เตอมือใหม่ป้ายแดงเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ พี่อุทยานพาประจงก็รุ่งเรืองนะคะน้องเนาะค่ะว่าบ่เห็นคอมเมนต์เป็นยังไงเนาะทอนก็เห็นแต่พี่ๆเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะว่าบ่เห็นคอมเมนต์ค่ะ เห็นแต่ ทุกพี่ยุพินก็สวัสดีจ้าคุณกัญญารัตน์สวัสดีคุณกัญญารัตน์นะคะ ทักทายสบายดีตอนสายๆเนาะค่ะเนาะไก่เทียงเนาะค่ะเนาะพี่อุทยานพาประจงก็ทักทายค่ะแต่เขาบอกเอาแต่สติกเกอร์อย่างเดียวนะคะคำทักทายได้ค่ะ พี่สมบัติก็สวัสดีค่ะแม่สำลีสวัสดีพี่สำลีนะคะ คุณบรรทรายมาส่งกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะคุณวิลวันยินดีรับเอากำลังแรงใจจากคุณวิลวันนะคะ รักและห่วงใยทุกคนเหมือนเดิมค่ะพี่ จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนเดิมนะคะน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะสองนิ้วเลยค่ะพี่จับให้หมดเลยค่ะจับน้องแค่สองนิ้วก็อยู่แล้วค่ะน้องไม่ไปไหนแล้วค่ะอยู่ในอ้อมกอดทุกคนนะคะสวัสดีจ้าคุณ ไปแล้วคุณครูระเบียบค่ะไปแล้วไม่ทันค่ะขออภัยด้วยนะคะพี่ยาก็ทักทายจ้าพี่ยุพีทักทายคุณกัญญารัตน์นะคะ ทอนอ่านบ่ทันนะคะพี่สมภาคบางทีเดี๋ยวทอนสิเอามาอ่านที่หลังนะคะเด้อสวัสดีค่ะทุกคนในห้องเหมือนคัดๆนะคะพี่น้อง ขนตาล่นใส่ตาใช่ไหมคะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านนะคะคุณวิรวันไทย ถากไว้ก่อนปกติท่อนนั่นอัน สาผมนะคะบ่เคยแห้งจักเทื่อค่ะท่อนสิรวบรวบไว้ก่อนนะคะแต่ตอนนี้เป็นไฮไลท์นิดนึง <laughs> ค่ะทุกคนคะ เปิดบ้านแล้วนะคะเปิดบ้านต้อนรับพี่ๆทุกคนเข้าสู่ห้องไลน์นะคะ มาทักทายถามไทยกันได้นะคะทุกคน <coughs> สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลน์ค่ะ คุณวิลาวาน้องทอนแก้วแก่นจันทร์จ้า ทักทายสบายดีนะคะพี่ทักทายสบายดีค่ะสวัสดีครับยามสายๆค่ะเหมือนเขียนเนาะค่ะมีครูดีๆก็แบบนี้ใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะใช่แล้วครูเราดีมากเลยค่ะ เมื่อก่อนทอดกับได้ยินแต่พอบอกใช่ไหมคะอันลงดำหน้าไฮใหญ่ๆใช่ไหมน้ำตาน้องสิไหลแหลกพอที่นี่อันเดียวก็เสกี่ข้อท่อนอ่านบ่ทันเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะคุณแพงศรีหมื่นแพนจ้าพี่อรันก็ทักทายพี่แพงศรีนะคะ พี่ คุณครูระเบียบหรือเปล่านี่แหละค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสบายดีเช่นกันนะคะทุกคนนะคะทุกคนวันนี้ก็เปิดบ้านแล้วนะคะเปิดบ้านต้อนรับพี่ๆทุกคนเข้าสู่ห้องไลน์ค่ะท่อนแก้วแก่นจันทร์ค่ะขอบคุณค่ะหมุนนะคะทุกคนวันนี้ไม่หมุนค่ะดีใจค่ะ พี่สำลีก็ มาพร้อมกำลังใจค่ะน้องสาวหลายค่ะก็เลยเปิดก่อนนะคะทุกคนค่ะเขาไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะเราเปิดก่อนแล้วก็ลงก่อนแบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็สวยหรูดูดีไปหมดเลยค่ะพี่ยุพินของศิลป์กำลังรับชมสวัสดีค่ะพี่สวัสดีนะคะพี่นิดก็ส่งอะไรมาให้ขอบคุณค่ะพี่พี่สมภาก็ทักทายจ้าทักทายคุณวิรวันใจศรีฮีน่าก็ทักทายค่ะพี่ พี่สมศักดิ์ทักทายพี่สมศักดิ์นะคะสมศักดิ์สิงห์สาครใช่ไหมคะ เปิดมาเปิดกระจงหีหีมาด้วยนะคะของ ของพี่ ของมีความหมายยามอยู่ที่ไหนควรเดี๋ยวเราก็ได้ไปทำกับข้าวแล้วก็กินข้าวกันนะคะ ทุกคนวันนี้ท่อนสาผมนะคะ ยังโมแหงท่อนก็เลยบ่มัดนะคะ ก็เลยกำลังรับชมเชิญเข้ากล้องหน่อย พี่สมศักดิ์ใช่ไหมคะถ้าท่อนอ่านผิดก็ขออภัยด้วยเด้อค่ะเด้อ ถ้าอีหยังเข้าตาท่อนเด็ก <laughs> เป็นกำลังใจให้เสมอเด้อค่ะ พี่อรันบอกว่ายุพินคลองศิลป์จ้าฮิฮิแข็งแรงตลอดวันนะคะ คุณยุพินคลองศิลป์ทักทายพี่ยุพินคลองศิลป์นะคะ ใช่ไหมท่านพี่ยุพินคลองศิลป์กำลังรับชมสวัสดีค่ะพี่สวัสดีนะคะ พี่นิดก็ส่งอะไรมาให้ขอบคุณค่ะพี่ พี่สมภาก็ทักทายจ้า ทักทายคุณวิรวันชัยศรี ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าน้องเข้าไปเห็นพี่คนนึงบอกว่าดำน้ำไปน้องก็ดำไป ไม่รู้ยังดีอยู่ไหม เรียนรับปริญญาแล้วเนาะค่ะยังว่ายังดีอยู่ไหมตาเนาะค่ะเนาะหรือสิไปครึ่งหนึงเลย <laughs> ทดสอบก่อนค่ะ ทุกคนค่ะ